สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Walaiphorn Phonburob นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษา มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับสื่อการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในหัวข้อเรื่องโครงสร้างของโลกสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ทุกคนทราบไหมคะว่าตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ส่วนไหนของโลกคะ ถ้ายังไม่รู้นะคะ ดิฉันนะคะ จะพาทุกคนไปเรียนรู้เลยค่ะว่าเรากำลังยืนอยู่ส่วนไหนของโลก เพราะว่านักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งโครงสร้างของโลกเราเนี่ยออกเป็นหลายส่วนมากเลยนะคะ ค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะที่ชื่อว่านะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ ชื่อว่า Walaiphorn Phonburob นะคะ หรือว่าชื่อเล่นชื่อว่าฝนค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างของโลกนั่นเองค่ะ สำหรับถ้าใครนะคะมีคำถามเนี่ยให้เมนเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะตอบคำถามให้ค่ะ ทุกคนอาจจะยังไม่ทราบใช่ไหมคะว่าโลกของเราเนี่ยเมื่อผ่าออกมาแล้วหรือว่าข้างในของโลกเนี่ยมันมีอะไรสำหรับวันนี้เนี่ยแหละค่ะครูจะพาทุกคนเนี่ยไปไขปริศนาเองค่ะว่าในนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยครูก็มีคลิปวิดีโอสั้นๆประมาณ2นาทีนะคะ มาให้นักเรียนทุกคนได้รับชมกัน แต่ต้องตั้งใจฟังดีๆนะคะ เพราะว่าหลังจากจบวิดีโอนี้ครูจะมีคำถาม1คำถามมาถามนักเรียนค่ะ
โครงสร้างของโลก บ๊อบบี้แบร์สงสัยว่าถ้าขุดหลุมลึกลงไปเรื่อยๆ จะทะลุถึงอีกฝั่งของโลกได้หรือไม่ ก่อนที่จะตอบคำถามนี้ เราลองมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างของโลกกันก่อน นักธรณีวิทยาศึกษาโครงสร้างของโลกโดยใช้คลื่นแผ่นดินไหวทำให้คาดคะเนได้ว่า โครงสร้างของโลกนั้นแบ่งออกเป็น3ส่วนได้แก่ แก่นโลก เนื้อโลก และเปลือกโลก ซึ่งเปลือกโลกก็คือชั้นที่เรากำลังยืนอยู่นี่เอง เปลือกโลกมีลักษณะเป็นแผ่นขนาดใหญ่ลอยอยู่เหนือหินหนืด นั่นจึงเป็นสาเหตุทำให้เปลือกโลกมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา เราสามารถรับรู้การเคลื่อนไหวนี้ได้จากภูเขาไฟระเบิดหรือแผ่นดินไหว ที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นก็คือ นักธรณีวิทยาเชื่อว่าในอดีตทวีปต่างๆ เคยเป็นแผ่นดินผืนเดียวกัน เรียกว่าพันเจีย แต่ได้เริ่มแยกออกจากกันเมื่อประมาณ 175 ล้านปีก่อน จึงมีลักษณะแยกเป็นทวีปต่างๆ ดังที่เราเห็นบนแผนที่โลกในปัจจุบัน โลกมีรัศมีประมาณ 6,371 กิโลเมตร ชั้นโครงสร้างที่บางที่สุดก็คือ ชั้นเปลือกโลก มีความหนาอยู่ประมาณ 5-30 กิโลเมตร หลุมลึกที่สุดที่มนุษย์สามารถเจาะ และได้รับการบันทึกไว้ก็คือ หลุมของแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลในประเทศรัสเซีย มีความลึกถึง 12.376 กิโลเมตร ปัจจุบันยังไม่มีเครื่องมือหรือเทคโนโลยีใด ๆ ที่สามารถขุดผ่านชั้นเปลือกโลกไปได้ อีกทั้งความร้อนใต้ดินที่มีอุณหภูมิสูงกว่า 5,400 องศาเซลเซียส ดังนั้นความคิดของบ๊อบบี้แบร์ที่จะขุดหลุมให้ทะลุไปถึงอีกฝั่งของโลก จึงยังไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นไปได้นั่นเอง
คลิปวิดีโอของเราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะทุกคน แล้วครูเนี่ยก็มีคำถามอยากจะถามว่า หลังจากที่ได้ดูคลิปแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยได้ทราบอะไรได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง ให้คอมเมนต์เข้ามาใต้ไลน์นี้ได้เลยนะคะ มีคนตอบเข้ามาหรือยัง ภัทรวดีไปไหนแล้วคะ เดี๋ยวขอดูเม้นต์ก่อนนะคะ ได้รู้องค์ประกอบของโลก บาบาโลนเก่งมากเลยค่ะ มีคนตอบมาอีกไหม มีคำถามว่ายังไงคะภัทรวดี ถ้าหนูมีคำถามนะคะ เดี๋ยวครูเนี่ยจะพาหนูเนี่ยไปเรียนดูก่อน ถ้ายังมีคำถามอยู่อีกเนี่ยหรือว่าไม่สามารถที่จะ ไขปริศนาตรงนั้นได้เนี่ย ครูจะตอบคำถามท้ายไลฟ์นี้นะคะ เราเข้าสู่สไลด์ถัดไปกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อันนี้ก็จะเป็นลักษณะโลกของเราใช่ไหมคะ ที่มีลักษณะเป็นกลมๆ แล้วก็มีสีฟ้าๆที่เราตอนเด็กๆเนี่ยเห็นกันนะคะ เป็นพื้นน้ำแล้วก็มีพื้นดินนั่นเอง ซึ่งเมื่อแยกออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นส่วนประกอบประมาณนี้นะคะ แต่ว่า ครูเนี่ยจะยังไม่บอกว่ามันคืออะไร ซึ่งจะเฉลยอยู่ในสไลด์ถัดไป นั่นก็คือสไลด์นี้ นี่คือโครงสร้างของโลกคร่าวๆนะคะ ที่ถูกแบ่งออกก็จะมีชั้นนอกสุดใช่ไหมคะ เป็นชั้นของเปลือกโลก ถัดเข้ามาชั้นธรณีภาค ถัดเข้ามาเป็นฐานธรณีภาค ถัดเข้ามาอีกก็จะเป็นชั้นของเนื้อโลกชั้นล่าง ส่วนชั้นในสุดก็จะเป็นชั้นของแก่นโลก แก่นโลกก็จะมีชั้นนอกใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีชั้นใน แต่ว่าเนี่ย มันมีรายละเอียดยังไงเนี่ย เราไปดูในสไลด์ถัดไปค่ะ เรามาเริ่มที่อันแรกเลยนะคะ ก็คือแก่นโลกเนาะ แก่นโลกเนี่ยเป็นส่วนที่อยู่ข้างในสุดของโลกเลย ซึ่งจะมีความหนาประมาณ 3,470 กิโลเมตรนะคะ แบ่งย่อยออกเป็น 2 ชั้น ก็คือแก่นโลกชั้นในแล้วก็ชั้นนอก มีองค์ประกอบเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือตัวของเหล็กแล้วก็นิกเกิลเนาะ แต่ว่าจะต่างกันที่ตัวของแก่นโลกชั้นในเนี่ยเป็นของแข็ง แก่นโลกชั้นนอกจะเป็นของเหลวนะคะ ซึ่งแก่นโลกเนี่ยมันเป็นบริเวณที่มีความร้อนที่สุดเลย อุณหภูมิสูงที่สุดเลยนะคะ ต่อมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของแก่นโลกนะคะ ตรงนี้เนาะ ต่อมาเลยก็จะเป็นชั้นของ เนื้อโลกนะคะ ชั้นของเนื้อโลกอันนี้ก็มีความร้อนเหมือนกันนะคะ ประกอบไปด้วยหินแร่ซิลิเกตมีความหนาประมาณ 2,880 แบ่งออกเป็น เนื้อโลก ชั้นตอนบนแล้วก็ชั้นตอนล่าง ชั้นตอนล่างเนี่ยเขาจะเรียกว่าฐานธรณีภาค มันจะมีความร้อนแล้วมันจะไปละลายตัวแร่ธาตุให้มันหนืด ฉะนั้นมันจะมีลักษณะคล้ายกับดินน้ำมันที่เราปั้นตอนเด็กๆอะค่ะ ต่อมานะคะก็คือเนื้อโลกชั้นตอนบน อันนี้เขาจะเรียกว่าธรณีภาค มันจะรองรับเปลือกโลกเอาไว้ ซึ่งมันจะมีลักษณะที่แข็งมากค่ะ ก็คือชั้นนี้นะคะ ชั้นธรณีภาคเนาะ ถัดลงมาก็คือชั้นล่างใช่ไหมเนื้อโลกชั้นล่างก็จะเป็นฐานธรณีภาคนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นองค์ประกอบที่แยกออกมาดูให้ชัดๆเนาะ อันนี้ที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้แก่นโลกใช่ไหม แก่นโลกชั้นใน แก่นโลกชั้นนอก แล้วก็เป็นชั้นของฐานธรณีภาคหรือว่าเนื้อโลกชั้นล่างนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อโลกชั้นบนเนาะ เป็นตอนบนนั่นเองหรือว่าธรณีภาค อันนี้มีใครทราบไหมคะว่ามันคืออะไร มันก็คือชั้นของเปลือกโลกนั่นเอง เป็นชั้นที่เราเนี่ยกำลังยืนอยู่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งเปลือกโลกเนี่ย เปลือกโลกชั้นบนสุดเนี่ยมันจะมีความหนาเฉลี่ยประมาณ 22 กิโลเมตรค่ะ แบ่งออกเป็นเปลือกโลกส่วนมหาสมุทรแล้วก็ส่วนทวีป สำหรับส่วนมหาสมุทรนี้นะคะ จะมี ประมาณ 5 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งเขาจะเรียกว่าไซมา ซึ่งมันมาจากภาษาอังกฤษ 2 ตัวแรกเลย ก็คือมันจะเป็นธาตุนะคะ เป็นธาตุตัวของซิลิคอนแล้วก็แมกนีเซียม ก็คือส่วนนี้นะคะ ส่วนของมหาสมุทรที่เป็นพื้นน้ำนะคะ ต่อมามีพื้นน้ำแล้วก็ต้องมีพื้นดินใช่ไหมคะ เป็นเปลือกโลกส่วนทวีปค่ะ ก็คือพื้นดินนั่นเอง อันนี้จะมีความหนาเฉลี่ยประมาณ 30 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งอันเมื่อกี้เรียกว่าไซมาแต่อันนี้จะเรียกว่าไซอัลซึ่งมันก็เป็นภาษาอังกฤษ 2 ตัวแรกจากแร่ธาตุที่ประกอบอยู่ในนั้น นั่นก็คือตัวของซิลิคอนแล้วก็อลูมิเนียมค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ ชั้นบนสุดเลยเป็นชั้นของเปลือกโลกค่ะ สำหรับเนื้อหาเรื่องโครงสร้างของโลกก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ แต่ว่า ครูก็อยากจะเช็คความเข้าใจของนักเรียนหน่อยก็เลยมีแบบทดสอบหลังเรียนมาให้ทำกันนะคะ เราไปดูที่ข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกเนี่ยถามว่าเปลือกโลกแบ่งออกเป็น ได้กี่บริเวณคะให้นักเรียนพิมพ์ตอบเข้ามาเลยนะคะ มีกขคงค่ะ มีคนตอบมาหรือยัง มีคนตอบกอไก่ ขอไข่ งองู มีคนตอบงองู อ๋อพิมพ์นภาตอบงองู เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะมีใครตอบมาอีกไหมมีใครตามเพื่อนไหมคอควาย เราไปดูกันเลยค่ะ เฉลยก็คืององูนะคะ พิมพ์นภาเก่งมากเลยค่ะ ก็คือเปลือกโลกส่วนทวีปนะคะ ที่เป็นพื้นดินใช่ไหมแล้วก็จะเป็นเปลือกโลกใต้มหาสมุทรที่เป็นพื้นน้ำข้อต่อไปค่ะ ชั้นใดของโลกที่มีอุณหภูมิสูงที่สุดข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะ เป็นชั้นที่อยู่ด้านในสุดของโลกนั่นเอง เย่เย่เย่พิมพ์นภาตอบมาแล้ว มีคนตอบถูกไหมข้อ2เนี่ย ขอไข่ มีคนตอบขอไข่มาแล้ว มีกอไก่ด้วยกอไก่ใช่ไหม หรือว่าเอาคอควาย เฉลยกันดีกว่าค่ะเฉลยนะคะชั้นที่อุณหภูมิสูงเนี่ยก็คือชั้นที่ร้อนที่สุดใช่ไหมนั่นก็คือชั้นที่อยู่ด้านในสุดก็คือแก่นโลกเป็นขอไข่นั่นเองค่ะ มีคนตอบถูกด้วยน้องแอมตอบถูกนะคะเนี่ย เก่งจังเลยค่ะ ข้อนี้ค่ะข้อนี้โครงสร้างโลกแบ่งตามลักษณะของมวลสารเป็นชั้นใหญ่ๆได้3ชั้นเนี่ยได้แก่อะไรบ้าง ข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะเราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้นี่เองชั้นที่เรายืนอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็ถัดเข้าไป แล้วก็มีชั้นในสุดมีคนตอบมาแล้วบอกว่า คอควาย พิมพ์นภาตอบคอควาย ข้อใหม่แล้วนะคะพิมพ์นภาเนี่ย แกนโลกอะไรคือแกนโลก อ๋อแกนโลกอุณหภูมิสูงที่สุด อ๋อมีคนตอบมาแล้วคอควายมาดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยก็คือคอควายนั่นเองนะคะก็คือชั้นที่เรายืนอยู่หรือว่ากำลังอยู่เนี่ยคือเปลือกโลกถัดเข้าไปเนื้อโลกถัดเข้าไปอีกลึกสุดก็คือแกนโลกนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ยังจำภาพนี้ได้ไหมคะ เนี่ยดูซิว่าส่วนที่มันหายไปเนี่ยที่ลูกศรชี้อยู่เนี่ยมันคือส่วนไหน บานาน่าตอบคอควายค่ะ ถูกต้องนะคะเมื่อกี้ถูกต้องค่ะบานาน่า มีคนตอบมาหรือยังข้อนี้ เนื้อโลก เปลือกโลก ดูเฉลยกันเลยนะคะ ชั้นนี้เป็นชั้นนอกสุด เฉลยก็คือชั้นของเปลือกโลกนั่นเองค่ะ เป็นชั้นที่เราอยู่ค่ะ ก็จบลงไปแล้วกับเรื่องของโครงสร้างของโลกนะคะ ก็สรุปเลยนะคะ โครงสร้างของโลกก็จะมีอยู่ 3 ชั้นใช่ไหมคะ ชั้นของเปลือกโลกแบ่งออกเป็นส่วนทวีป ส่วนมหาสมุทร แล้วก็ชั้นของเนื้อโลกใช่ไหมคะ ที่มีตอนบนตอนล่าง แล้วก็แก่นโลกก็จะมีแก่นโลกชั้นใน แล้วก็แก่นโลกชั้นนอกนั่นเองค่ะครูก็ฝากให้ทุกคนนะคะ ไปทบทวนในสิ่งที่สอนนะคะเผื่อว่าจะมีออกข้อสอบแล้วก็จะได้ทำข้อสอบได้นี่ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ